นี่ของตูน <laughs> ตูนฝากทำบุญด้วย บน
ก็เดี๋ยววันนี้ นิดนามสกุลอะไรนะวอน
เอาใส่ท้ายรถเลยบน
วุฒิวร วุฒิวรนะ
แต่หลวงพ่อไม่เคยเก็บเงินผู้ป่วยแม้แต่บาทเดียวนะ หลวงพ่อใช้สองขาสองแขนหนึ่งสมองเนี่ยทำงาน ขับเคลื่อนทุกอย่าง สร้าง อะไรเยอะแยะไปหมด ช่วยสังคมมาจน นับไม่ถ้วนที่เห็นเป็นรูปธรรมแล้วโยมไปดูก็รู้ก็เข้าใจ แต่ถ้าว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออมันก็มีประเด็นเรื่องเงินถอนวัดเรื่อง พระรับปัจจัยรับเงินอะไรพวกเนี้ยก็กลายเป็นกระแสขึ้นมาหลวงพ่อก็อยากจะอธิบายง่ายๆนะ ญาติโยมตั้งสติให้ดีนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์มองไปที่อื่น มองไปที่นี่ได้ลูก
หมายเลขนี้แต่ท่านลูกเจ้าใบอนุโมทนาเพื่อไปลดหย่อนไปขอตรงนู้น
จ้ะ สาธุจ้า จ้ะอนุโมทนาบุญ อ๋อจ้ะ อ๋อเออเออเออจ้ะขอบคุณนะ ฝากไปขอบคุณเพื่อนด้วยนะลูกนะจ้ะ สาธุจ้ะน้องเชียร์อ่ะสาธุจ้ะ เจริญเจริญนะลูกนะ
ที่ตรงนี้มันหมด
จ้ะจ้ะดีจ้ะ
ดูตามรถตรงจุดอื่นเดี๋ยวเอามาให้
ดีมากขอบคุณมากจ้ะสาธุจ้ะ
เดี๋ยวนะคะหกเล่มอาจจะใส่กันลุงพ่อต่างหาก
เออ เชิญเชิญจ้ะเออ รู้ว่าหมู่บ้านนี้เหรอลูก